นิยายหนี้รัก ตอนที่ 24 และแล้วก็มาถึงวันอาทิตย์ วันนี้ธีรกรพาภรรยาทั้งสี่คนของเขาและระดาเดินทางมาท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนี้มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย เริ่มแรกธีรกรพาพวกเธอเดินทางมาเที่ยวที่ดอยอินทนนท์ เป็นดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทย หนึ่งในที่เที่ยวเชียงใหม่ยอดฮิต ที่นอกจากจะได้ความหนาวและความหวาดเสียวแล้ว ที่นี่ยังมีพืชไม้ยืนต้น ดอกไม้ แม่น้ำ และน้ำตก ให้นักท่องเที่ยวได้ยลโฉมความสวยงามของธรรมชาติอีกด้วย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามจริงๆ และพวกเขาทุกคนตอนนี้ต่างก็พากันเดินเที่ยวชมแล้วถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนาน สักพัก ดาริน เธอก็ยืนชมวิว มองดูแม่น้ำอยู่คนเดียว ธีรกรก็เดินเข้ามาหาเธอ คุณเคยมาเที่ยวที่นี่ไหม ทีเอ่ย ดาริน เธอหันมาหาเขาและเอ่ยขึ้น ยังไม่เคยมาเลยค่ะ ที่นี่สวยมากจริงๆ คุณชอบหรือเปล่า ฉันชอบมากเลยค่ะ ดารินเอ่ยและยิ้ม เราสองคนมาถ่ายรูปด้วยกันนะ ทีเอ่ยและยิ้ม ค่ะ จากนั้นทั้งสองคนก็ถ่ายรูปคู่ด้วยกัน ส่วนระดานั้น เธอก็มองดูพวกเขาทั้งสองคนและสงสัยในใจของเธอว่าธีรกรนั้นดูเหมือนจะสนใจดารินมากกว่าภรรยาคนอื่นๆของเขาทั้งหมด ภรรยาอีกทั้งสามคนของธีรกร พวกเธอไม่สนใจ ต่างก็สนุกสนานกับการได้มาเที่ยวชมจุดต่างๆในสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่พวกเขาทั้งหมดเที่ยวชมกันไปได้สักพัก จากนั้นธีรกรก็พาพวกเธอเดินทางไปเที่ยวต่อที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ป่าและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก อย่างเช่นนก กระรอก ที่โผล่มาทักทายนักท่องเที่ยวเป็นบางครั้ง ต่อมาก็เดินทางไปต่อที่ สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลายชนิด เช่น ดอกลาเวนเดอร์ กล้วยไม้หรือซากุระ ประเทศไทย อย่างพญาเสือโคร่ง เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยๆของเชียงใหม่ และต่อมาเดินทางไปต่อที่น้ำตกสิริภูมิ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติในเชียงใหม่ ที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์รายล้อมด้วยต้นพญาเสือโคร่ง และเหมือนกับว่าทั้งพื้นที่ปกคลุมไปด้วยสีชมพูของดอกซากุระและสีเขียวของป่าไม้ ภรรยาทั้งสี่คนของธีรกรต่างก็พากันดีใจและสนุกสนานไปกับการท่องเที่ยว และต่อจากนั้นธีรกรก็พาพวกเธอทุกคนมานั่งทานข้าวที่ร้านอาหาร กล่าวถึงพวกเขาทุกคนนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร ธีรกรนั่งข้างๆกับระดา ส่วนภรรยาทั้งสี่คนของเขา พวกเธอนั่งคนละฝั่งกับเขา ก่อนจะลงมือทานอาหารด้วยกัน ธีรกรก็ตักอาหารใส่จานให้ภรรยาทั้งสามคนของเขาเหมือนแต่ละครั้ง และระดาเธอจะสังเกตเห็นว่าธีรกรเขาไม่ตักอาหารให้กับภรรยาคนที่สี่ของเขาเลย ทำให้เธอเกิดความสงสัยในใจของเธอมาก จากนั้นระดาก็ตักอาหารใส่จานให้ธีรกรและเธอก็เอ่ยขึ้น แกงแค นี่คือของโปรดของทีใช่ไหมคะ ใช่ นี่ระดา ยังจำได้อยู่อีกเหรอ ทีเอ่ยและยิ้ม ฉันไม่เคยลืมหรอกค่ะ ว่าทีชอบกินอะไร ระดาเอ่ย ผมก็จำได้ว่าระดาชอบทานข้าวเงี้ยวทรงเครื่องมาก ผมสั่งให้คุณด้วย ทีเอ่ย จากนั้นเขาก็ตักให้ระดา ขอบคุณค่ะที ที่ยังจำได้ ระดา เอ่ย ยิ้มและดีใจ ผมก็ไม่เคยลืมของโปรดระดาเหมือนกัน ทั้งสองคนก็ยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ภรรยาทั้งสี่คนของเขาก็มองทั้งสองคน แต่พวกเธอก็ไม่พูดอะไร แต่โสม เธอจะรู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่ ที่ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนิทสนม เหมือนจะดูเกินมากกว่าเพื่อนกัน และในโต๊ะอาหารดูเหมือนว่าธีรกรและระดาพวกเขาทั้งสองคนจะหัวเราะและพูดคุยกันไม่หยุด หลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จแล้วธีรกรก็พาพวกเธอเดินทางไปเที่ยวต่อที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพและดอยปุย เป็นเขตติดต่อระหว่างดอยสุเทพและดอยปุย ตั้งอยู่บนเทือกเขา มีผีปั้นน้ำตอนบน เดินเท้าขึ้นดอยอีกหน่อย ก็จะได้พบกับทิวเขาสุดตระการตา ที่ถูกโอบล้อมด้วยหมอกและธรรมชาติที่แสนอุดมสมบูรณ์ของเชียงใหม่ แต่ในเขตอุทยานดอยสุเทพปุย ไม่ได้มีแค่ยอดดอยสวยๆเท่านั้น ยังมีบ้านพื้นเมืองและสวนดอกไม้สวยๆ เหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว และทริปนี้ก็มาจบลงที่น้ำตกแม่สา เป็นน้ำตกในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ใช้เวลาเดินทางจากยอดดอยลงมาประมาณ 11 นาที หรือขับรถลงมาได้เลย เพราะมีทางสัญจรที่สะดวกสบาย จุดเด่นของที่นี่คือ มีชั้นหินของน้ำตกถึง 10 ชั้น และมีโซนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อีกด้วย โสม วิ และกิฟพวกเธอพากันเดินเล่นถ่ายรูปและเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ส่วนธีรกรและระดาพวกเขาทั้งสองคนก็ยืนเล่นถ่ายรูปและคุยกันไป คิดถึงที่นี่จังเลยค่ะ ไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานแล้ว ระดาเอ่ย ใช่ ช่วงนั้นตอนที่เรากำลังเรียนอยู่ พอปิดเทอมแล้ว พวกเราก็ชอบมาเที่ยวและมาเล่นน้ำด้วยกันที่นี่ ทีเอ่ย ใช่ค่ะ คิดมาแล้วก็อยากย้อนเวลาไปช่วงนั้นอีก ระดาเอ่ยและยิ้ม ใช่ วันนี้คุณเป็นยังไง สนุกไหม ทีเอ่ย สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ทีอุตส่าห์พามาเที่ยว ไม่เป็นอะไรหรอก ที่ผมพาระดามาเที่ยว ก็เพราะอยากให้คุณสบายใจ ทีเอ่ยและยิ้ม ค่ะ ระดายิ้มออกมาอย่างดีใจที่ธีรกรเป็นห่วง จากนั้นธีรกรก็สังเกตเห็นดารินเธอกำลังยืนอยู่บนโขดหิน เพราะความเป็นห่วงดารินมาก เขาจึงรีบเดินไปหาเธอทันที โดยไม่บอกกล่าวระดาซึ่งกำลังยืนคุยกับเขาอยู่ ธีรกรเดินเข้าไปหาดารินพร้อมเอ่ยขึ้น
คุณ ไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม เดี๋ยวก็ลื่นลงไปหรอก
ฉันว่าที่ตรงนี้มันสวยดี กะว่าจะถ่ายรูปสักหน่อย ดารินเอ่ย
ที่ตรงนี้หินมันลื่นมาก ไปถ่ายตรงอื่นกันดีกว่าผมว่า
ค่ะ แล้วเขาก็จับแขนดาริน เพราะกลัวว่าเธอจะลื่นโขดหินลงไป จากนั้นธีรกรกับดารินก็มานั่งเล่นบนโขดหินด้วยกันใกล้ๆกับน้ำตก
วันนี้คุณสนุกไหม
ทีเอ่ย
สนุกมากเลยค่ะ
ดารินเอ่ยและยิ้ม
สถานที่ที่ผมพาไป คุณชอบที่ไหนที่สุด
ฉันก็ชอบทุกที่นะคะ แต่จะให้ฉันเลือกก็น่าจะเป็นที่แรกที่คุณพาไป
คุณชอบเหมือนผมเลย ผมก็ชอบที่นั่นเหมือนกัน
ทีเอ่ยและยิ้ม ดารินเธอหันมายิ้มให้กับธีรกรแต่เธอไม่พูดอะไร
คุณหิวน้ำไหม ผมจะเอาน้ำมาให้
ก็นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาให้คุณนะ
ค่ะ จากนั้นธีรกรก็รีบเดินไปเอาน้ำมาให้กับเธอ และขณะนั้นระดาก็คอยจ้องมองและสังเกตพวกเขาทั้งสองคนอย่างไม่ละสายตา หลังจากนั้นธีรกรก็เดินมานั่งข้างๆดารินและยื่นขวดน้ำให้เธอ
น้ำครับ
ทีเอ่ยพร้อมยื่นขวดน้ำให้กับเธอ ดารินรับเอาขวดน้ำจากเขาและเอ่ยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
แล้วเธอก็ยกขึ้นดื่ม
คุณเราสองคนมาถ่ายรูปด้วยกันนะ
ค่ะ จากนั้นธีรกรก็โอบไหล่เธอและถ่ายรูปด้วยกัน ขณะที่ระดาคอยมองดูธีรกรและดารินอยู่นั้น เธอมีความสงสัยว่าทำไมธีรกรถึงได้สนใจแต่ภรรยาคนที่สามคนนี้มากกว่าใคร แต่กับภรรยาคนอื่นๆของเขาดูจะไม่ใส่ใจพวกเธอสักเท่าไหร่เลย กล่าวถึงตอนค่ำของวันนี้ ระดา เธอนั่งคิดคนเดียวอยู่บนห้อง เกี่ยวกับเรื่องเมื่อกลางวัน เธอมีความสงสัยว่าธีรกรนั้นจะใส่ใจดูแลแต่ดารินมากกว่าภรรยาของเขาทั้งหมด และเธอก็สงสัยเกี่ยวกับกิฟ ที่ธีรกรไม่เห็นจะสนใจและ take care เธอเลย ระดา เธอนั่งครุ่นคิดเรื่องนี้ทั้งคืน2 วันต่อมา วันนี้ดาริน เธอเข้ามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ของเธอ หลังเที่ยง ลูกค้าที่ร้านก็เริ่มบางตาลง ธีรกรก็พาระดาเข้ามาหาเธอ แล้วตอนนี้ดาริน เธอยืนหันหลังอยู่ ดูเหมือนเธอกำลังยืนมองขนมอยู่ในชั้นวาง เพื่อที่จะปรับแต่งรูปขนมให้ออกมาสวยและน่ารับประทานยิ่งกว่าเดิม ธีรกรค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเธอ จากนั้นเขาก็โอบกอดเธอจากด้านหลัง ดารินเธอสะดุ้งตื่น จากนั้นธีรกรก็หอมเธอไปหนึ่งทีต่อหน้าระดา คุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอ ทีเอ่ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย อายเขา ดารินเอ่ยและหน้าแดง นี่ปล่อยได้แล้วค่ะ ธีรกรยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็ปล่อยเธอออกจากอ้อมกอด คือฉันกำลังคิดว่าจะทำรูปหน้าขนมออกมาใหม่ ให้สวยและน่าทานกว่าเดิมค่ะ จากนั้นเธอก็หันไปเห็นระดาที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอ เอ้า คุณระดา นี่มาด้วยกันเหรอคะ ค่ะ ที่เขาชวนฉันมา ดื่มกาแฟและชิมขนมอร่อยๆของร้านคุณที่นี่ ระดาเอ่ย เหรอคะ งั้น คุณทีคะ คุณพาคุณระดาไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะเสิร์ฟกาแฟและขนมให้พวกคุณเองค่ะ ธีรกรยิ้มออกมาแทนคำตอบ แล้วเขาก็พาระดาไปนั่งที่โต๊ะ มุมที่มองเห็นวิวสวยๆ จากนั้นดาริน เธอก็เดินเอากาแฟและขนมมาเสิร์ฟวางลงที่โต๊ะให้กับธีรกรและระดา แล้วเธอก็มานั่งลงข้างๆกับธีรกร ว้าว ขนมน่าทานมากเลยค่ะ ระดาเอ่ย ระดาคุณลองชิมดูสิ ทีเอ่ยพลางยิ้มไปด้วย โอเค ระดาเอ่ย จากนั้นเธอก็ตักชิมไปคำหนึ่ง
อร่อยมากเลยค่ะ ขนมที่คุณทาน เป็นสูตรของทางร้านนี้เลยนะ คุณดาริน เธอเป็นคนคิดค้นสูตรกับเพื่อนของเธอ
ทีเอ่ย
ว้าว จริงเหรอคะ
ระดาเอ่ย
ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าจะอร่อยขนาดนี้
ระดาเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
ดารินเอ่ยและยิ้มอย่างดีใจ
ร้านนี้กว้างและสวยมากเลยนะคะ ดูเหมาะสมกับสถานที่แห่งนี้จริงๆเลยค่ะ
ระดาเอ่ย
ระดา คุณรู้ไหม คุณดาริน เธอเป็นคนออกแบบร้านนี้คนเดียวเองเลยนะ
ทีเอ่ยและหันไปยิ้มให้กับดาริน
จริงเหรอคะ
ระดาเอ่ยและยิ้ม ค่ะ พอดีดิฉันก็ชอบเวลานั่งพักผ่อนดื่มกาแฟแบบชิลๆ ก็อยากให้มองเห็นมุมธรรมชาติจากข้างนอกที่สวยงาม แล้วก็มีดอกไม้ล้อมรอบอยู่หน้าร้าน ดิฉันอยากให้ทุกคนที่เดินเข้ามารู้สึกดีและสดชื่น เวลาที่เห็นดอกไม้สวยๆค่ะ ดารินเอ่ย
ความคิดของคุณสามนี่ซึ่งดีมากเลยนะคะ ฉันก็ชอบบรรยากาศแบบนี้
ขอบคุณค่ะ ดารินเอ่ยและยิ้ม จากนั้นธีรกรก็โอบเอวดารินเข้ามากอดและเอ่ยขึ้น
ภรรยาของผมนี่ ช่างเก่งทุกเรื่องเลยนะ
จากนั้นเขาก็หอมเธอไปหนึ่งที
อุ๊ย คุณ อายคุณระดาเธอค่ะ
ดารินเอ่ยพลางเขิน
ระดา เธออยู่ต่างประเทศนาน เธอชินกับภาพแบบนี้แล้วล่ะ และที่นั่นอาจจะยิ่งกว่านี้อีก ใช่ไหม ระดา
ทีเอ่ยพลางกอดดารินไว้ ระดายิ้มออกมานิดๆและเอ่ยขึ้น
ใช่ค่ะ
จากนั้นธีรกรก็หอมดารินไปอีกหนึ่งที
อุ๊ย คุณ
ดารินเอ่ยและเขินหนักมาก แล้วธีรกรก็ยิ้มออกมา จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็นั่งคุยกันไปสักพักใหญ่ๆ กล่าวถึงขณะที่ธีรกรและระดากำลังนั่งรถกลับบ้านด้วยกัน
ทีคะ ดูเหมือนคุณจะรักคุณสามมากเลยนะคะ ใช่ ผมรักเธอมาก
ทีเอ่ย แล้วภรรยาอีก3คนของคุณ พวกเธอไม่น้อยใจเอาเหรอคะ
ไม่หรอก พวกเธอก็รู้ว่าผมรักคุณดาเรน
ทีรักพวกเธอทั้ง3คนนั้นไหมคะ ระดาเอ่ยพลางสงสัย ธีรกรหลังจากที่เขาได้ยินคำนี้ เขาก็ไม่เอ่ยตอบกับเธอแต่อย่างใด กล่าวถึงตอนค่ำของวันนี้ ระดาเธอเก็บเอาเรื่องของเมื่อกลางวันนี้กลับมาคิดและสงสัยเกี่ยวกับธีรกรและเหล่าภรรยาทั้ง4คนของเขา เธอนอนคิดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคืนนี้เธอก็นอนไม่หลับไปอีกคืน